ลักษณะอาการของคนท้องแบบไหนที่ลูกในครรภ์อาจจะไม่ปกติ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ ซึ่งหัวข้อวันนี้ก็คือเราจะพูดถึงอาการของคนท้องแบบไหนที่ไม่ปกติที่อาจจะส่งผลต่อทารกในครรภ์ ซึ่งวันนี้มี ห้า อาการด้วยกัน อาการที่หนึ่งนะคะก็คืออาการที่คุณแม่ตั้งครรภ์มีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรง เน้นนะคะว่าแพ้ท้องรุนแรงแพ้ท้องหนักมาก แล้วก็ระยะในเวลาในการแพ้ท้องเป็นระยะเวลานานๆ โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ โดยเฉพาะตั้งครรภ์ในช่วง สาม เดือนแรกหรือไตรมาสแรกเนี่ยจะมีอาการแพ้ท้องได้ ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับคุณแม่ที่แพ้ท้อง แต่ถ้าคุณแม่ที่ไม่แพ้ท้องก็ไม่ได้บอกว่าผิดปกติอะไร ก็แล้วแต่ลักษณะฮอร์โมนของการตั้งครรภ์แต่ละคนแต่หากคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านนั้น แพ้ท้องรุนแรงมาก แพ้ท้องเป็นระยะเวลามากนะคะ อาจจะมีอาการผิดปกติได้ เช่น เอ๊ะ คุณอาจจะมีการตั้งครรภ์ผิดปกติไหม ตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกไหมนะคะ ถ้าคุณยังแพ้ท้องเป็นระยะเวลานานๆ ลูกในครรภ์อาจจะเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ไหม ลูกตัวเล็กไหมเมื่อคลอดครบกำหนด หรืออาจจะคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นหากคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนในช่วง สาม เดือนแรกมีอาการแพ้ท้องรุนแรงมากๆ กินอะไรไม่ได้เลยนะคะ คลื่นไส้อาเจียนรุนแรง น้ำหนักลดมากกว่า สามถึงห้า กิโลกรัม ในช่วง สาม เดือน สาม เดือนแรกนั้น ให้คุณแม่รีบพาพบคุณหมอโดยด่วนนะคะ เพราะอาจจะเป็นอาการผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ต้องให้คุณหมอตรวจอย่างมั่นใจและก็แน่ใจนั่นเอง อาการที่สองนะคะ หากคุณแม่มีอาการเหล่านี้นะคะ ให้ต้องรีบพบคุณหมอ ให้สงสัยว่ามีอาการผิดปกติไหม ก็คือระดับหน้าท้องของคุณแม่ตั้งครรภ์ลดลง หรือว่าน้ำหนักลดลง หรือระดับหน้าท้องที่ใหญ่มากกว่าผิดปกติ หรือน้ำหนักขึ้นมากกว่าปกติ โดยเฉพาะในช่วงเข้าสู่ไตรมาสที่สอง ระดับหน้าท้องแล้วก็น้ำหนักของคุณแม่ควรที่จะขึ้นนะคะ ประมาณเดือนละสองกิโลนะคะ สำหรับคุณแม่ที่หายแพ้ท้องแล้ว สำหรับคุณแม่ที่ไม่แพ้ท้องนะคะ น้ำหนักก็ควรจะขึ้นตามอายุครรภ์ประมาณ สอง กิโลกรัมต่อหนึ่งเดือนในช่วงไตรมาสที่สอง หากน้ำหนักขึ้นน้อย แล้วก็ระดับหน้าท้องมีระดับลดลงนะคะ ไม่สัมพันธ์กับอายุครรภ์ สมมุติอายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์แล้วนะคะ ระดับหน้าท้องยังคลำไม่เจอ อันเนี้ยควรที่จะมีอะไรผิดปกติไหม หรือท้องได้ ยี่สิบ สัปดาห์ ระดับหน้าท้องคุณใหญ่มาก ตรวจวัดได้ สามสิบ เซน เอ๊ะ สงสัยมีอะไรผิดปกติไหม น้ำคร่ำเยอะไปไหม หรือเป็นเบาหวานไหม อะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้ให้เราสงสัยว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ผิดปกติ คือท้องเล็กมากนะคะ ไม่สมส่วนกับอายุครรภ์ หรือท้องใหญ่มากไม่สมส่วนกับอายุครรภ์ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรที่จะ รีบไปพบคุณหมอนะคะ แต่เน้นย้ำนะคะว่าต้องอยู่ในช่วงของการหายแพ้ท้องแล้วช่วงเข้าสู่ไตรมาสที่สองนะคะ หากน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นหรือ ระดับหน้าท้องไม่สัมพันธ์กับอายุครรภ์ให้รีบพบแพทย์ ข้อที่สามนะคะคือมีเลือดออกขณะตั้งครรภ์ ไม่ว่าคุณแม่จะตั้งครรภ์ในช่วงเริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆนะคะสามเดือนแรกถ้ามีเลือดออกสงสัยว่ามีการแท้งไหมหรือเป็นแค่มีการฝังตัวของทารกในมดลูกถ้าแค่ฝังตัวก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะออกนิดเดียวแล้วก็หายไปแต่ถ้ามีเลือดออกเรื่อยๆมีปวดหน่วงท้องน้อยร่วมด้วยนะคะนี่อาจจะแท้งหรือเปล่าในช่วงแรกนะหรือมีภาวะรกเกาะต่ำไหมมีเลือดออกนะคะขณะตั้งครรภ์ส่วนใหญ่พบในช่วงไตรมาสที่สองเข้าสู่ไตรมาสที่สามหรือมีโอกาสที่รกจะลอกตัวก่อนกำหนดไหมโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดไหมนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีเลือดออกให้เราสงสัยว่าเรามีอะไรผิดปกติไหมต้องรีบให้คุณหมอตรวจนะคะข้อที่สี่นะคะก็คือน้ำหนักลดลงนะคะโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่สองน้ำหนักควรจะขึ้นนะคะประมาณสองกิโลต่อหนึ่งเดือนอันนี้น้ำหนักลดระดับหน้าท้องก็ลดลงนะคะอันนี้ให้เราสงสัยว่าเอ๊ะทารกของเราในท้องมีอะไรไหม นะคะให้เรานึกถึงไปก่อนถ้าน้ำหนักลดแล้วระดับหน้าท้องลดลงด้วยแล้วก็ข้อที่ห้านะคะก็คือเมื่อคุณแม่เข้าสู่ไตรมาสที่สามหรืออายุครรภ์ยี่สิบแปดสัปดาห์ขึ้นไปแล้วลูกของคุณแม่ดิ้นน้อยลงตั้งอกตั้งใจนับแล้วไม่ถึงสิบครั้งต่อวันนะคะยิ่งนับยิ่งน้อยลงหรือลูกไม่ดิ้นเลยในวันนั้นอันนี้คือให้สงสัยว่าเอ๊ะลูกเรามีอะไรผิดปกติไหมต้องรีบไปพบคุณหมอตรวจ สุขภาพทารกในครรภ์รีบตรวจอัลตราซาวด์นั่นเอง นี่คือห้าสัญญาณนะคะที่เกิดขึ้นกับคนท้องแล้วให้สงสัยว่าเอ๊ะมีปัญหามีอะไรผิดปกติไหมนะคะควรที่จะรีบพบคุณหมอรีบตรวจสุขภาพทารกในครรภ์รีบอัลตราซาวด์รีบตรวจภายในนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ